สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาถามนักเรียนว่า ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ของเราค้างและกระตุกบ่อยๆ นักเรียนจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรครับนักเรียนคนแรกคอสตูมแมนตอบคำถามค่ะ
เออถ้าเครื่องค้างเหรอครับก็ทุบทิ้งไปเลยนะครับคุณครู
เป็นคำตอบที่แย่มากๆเลยนะคะ ไม่ทราบว่ามีสมองกี่เซลล์คะเนี่ย ต่อไปนักเรียนกระต่ายค่ะ
เออถ้าเครื่องค้างก็ซื้อเครื่องใหม่ไปเลยครับคุณครูครับ
ซื้อเครื่องใหม่อย่างนั้นเหรอคะ และถ้าที่บ้านไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีใครจะไปซื้อได้บ่อยๆทุกวันล่ะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนสมบอยค่ะ
เออโหลดแอป Nox Cleaner มาใช้ครับคุณครู
เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนสมบอยคะ ขอเชิญออกมาอธิบายแอป Nox Cleaner ให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
สำหรับแอป Nox Cleaner นะครับก็เป็นแอปที่เอาไว้เพิ่มประสิทธิภาพนะครับให้กับเครื่องโทรศัพท์ของเราทุกคนยังไงนะครับประกอบไปด้วยฟังก์ชันหลักๆตามนี้เลยนะครับฟังก์ชันที่หนึ่งเคลียร์ขยะ สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับแอป Nox Cleaner นะครับจะช่วยทำการนะครับล้างไฟล์ขยะที่ติดค้างอยู่ในเครื่องนะครับช่วยแก้ปัญหาพื้นที่ความจำในเครื่องไม่พอนะครับแล้วก็ทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยนะครับไม่ทำงานหนักจนเกินไปยังไงล่ะครับ
เก่งมากๆเลยนะคะ นักเรียนสมบอยคะ แล้วฟังก์ชันต่อไปล่ะคะ
ฟังก์ชันที่สองนะครับชื่อฟังก์ชันว่าเร่งความเร็วเกมฟังก์ชันนี้นะครับจะช่วยปิดแอปที่ทำงานอยู่เบื้องหลังครับทำให้เครื่องโทรศัพท์ของเราเนี่ยรันเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับช่วยให้เล่นเกมได้ไหลลื่นขึ้นแล้วก็ไม่ค้างไม่กระตุกกันอย่างแน่นอนนะครับคุณคร
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะ
ู
นักเรียนสมบอยคะ และยังมีฟังก์ชันอะไรอีกไหมคะเนี่ย
และนอกจากนั้นนะครับแอป Nox Cleaner เนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันสแกนไวรัสด้วยครับคุณครูครับฟังก์ชันนี้นะครับจะช่วยให้เครื่องของเรานะครับปลอดภัยจากไวรัสอันไม่พึงประสงค์นะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังป้องกันการแฮ็ก ไอ ดี ต่างๆในเครื่องของเราได้ด้วยนะครับคุณครู
และถ้าอยากจะโหลดนะครับไปโหลดได้ที่ไหนนะคะ นักเรียนสมบอย
สำหรับแอป Nox Cleaner นะครับสามารถเข้าไปโหลดกันได้ที่ Google Play Store เลยนะครับเพียงแค่เข้าไปพิมพ์คำว่า Nox Cleaner แบบนี้นะครับแล้วก็กดติดตั้งแบบนี้นะครับโอ้โหก็สามารถโหลดได้ง่ายๆแล้วนะครับหรือถ้าน้องๆคนไหนนะครับไม่สะดวกนะครับสามารถโหลดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอ้โห แอปดีๆแบบนี้เราควรจะรีวิวให้กี่คะแนนดีคะนักเรียนสมบอย
แน่นอนนะครับแอปเจ๋งๆดีๆแบบนี้นะครับโหลดกันแล้วนะครับอย่าลืมรีวิวห้าดาวให้แอป Nox Cleaner กันด้วยนะครับ Nox Cleaner แอปทำความสะอาดเครื่อง Android ที่ดีที่สุด เอาละครับถ้า Day สิบแปดอ่อนไปนะครับเราก็ต้องส่ง Day สิบเจ็ด Awaken มาสู้แล้วนะฮะแบบนี้นะครับ มาครับโอ้ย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  เอ้ยใครหาย เดี๋ยวนะ Day สิบเจ็ดจัดการเดอะไฮไปก่อนแล้วหนึ่ง เอาแล้วงัดไปอีกหนึ่งตัวครับ Day สิบเจ็ดเรานะครับ เอาครับตอนนี้เหลือแค่เดอะลิมคนเดียวนะครับโอ้โหมุมกล้องอาจจะเบี้ยวหน่อยนะ และเดอะลิมก็โดน Day สิบเจ็ดจัดการไปอีกคนนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ เรียกได้ว่าต้องให้ Day สิบเจ็ดมาจัดการนะครับ เดี๋ยวขออีกทีนะฮะเดี๋ยวให้น้องๆได้ดูอีกทีนะครับการต่อสู้ระหว่างแก๊ง Morning Walk กับ Day สิบเจ็ดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่สมบอยดันไปโดนลูกหลงเอ้ย มันปล่อยท่าเลยครับพี่ ปล่อยระเบิดไปตามพื้นใส่ Day สิบเจ็ดนะครับ เป็นท่าของเดอะลิมนะฮะเมื่อกี้เห็นขยับอยู่นะฮะ นี่ครับนี่ครับ แอบลักไก่นะแอบโจมตีตอนเขายังไม่ให้ต่อสู้นะครับ โอ้โหอ่ะรีบปล่อยก่อนเดี๋ยว Day สิบเจ็ดตายก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะฮะ กดปล่อยแป๊บเดียว Day สิบเจ็ดปล่อยลำลำแสงเลเซอร์ใส่นะครับหายกันสามตัวรวดเลยนะครับ โอ้โห นะฮะ เรียกได้ว่าแก๊งยักษ์ดำนี่นะครับยังไม่มีใครนะเอ่อแจ๋วกว่า Day สิบเจ็ด Awaken อย่างแน่นอนนะครับนี่ อ่ะนะครับเราจะมียักษ์ดำให้ดูอีกหนึ่งคนนะครับแต่ว่าคนนี้เนี่ยไม่ได้ดำอย่างเดียวเพราะว่ามีแดงผสมด้วยนะฮะนั่นก็คือ Giant with Red Dot นะครับสุดยอดนักมวยนะครับของเรานะครับไปเลยนะครับอ่านี่วิ่งมาชาร์จก่อนแล้วนะครับเอาต่อยไปหนึ่งครับ Red Dot อ่าแล้วเดอะไฮทำอะไรครับมัวแต่ยงโยยงหยกนะฮะ เอาต่อยกระเด็นต่อยกระเด็นแล้ว Red Dot จัดการจัดการไปแล้วเหลือแต่เดอะลิมนักกล้าม ซึ่งโดนเลเซอร์สีแดงของ Red Dot อยู่นะครับ โอ้ตอนนี้ควันก็หนามากครับจนเรามองไม่เห็นนะครับ และดูเหมือนว่านะครับ สามตัวนี้นะครับจะโดน Giant Red Dot นี่ครับโอ้โหโผล่มาจากควันด้วย จัดการไปนะครับอย่างง่ายดายเช่นกันนะครับนี่ เอาละครับเดี๋ยวรอบนี้นะฮะลองให้แก๊ง Morning Walk นะครับไปเจอกับแก๊ง Godzilla บ้างนะครับนี่นะฮะมี Godzilla นะครับมีคองนะฮะแล้วก็มี Mecha Godzilla นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเสกเดอะลิมมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาครับโอ้โหเดอะลิมเรายืนแนวหน้าเลยนะครับ ไปเลย โอ้โหเนี่ยครับเมกากอซิลล่าชาร์จลำแสงออกมาก่อนครับยังไงครับแล้วทำไมคองลอยนานขนาดนี้ครับ เอาครับโอ้ตอนนี้เหมือนจะมีการนัวกันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าฮะ โอ้เราเห็นเป็นแค่เงานะครับเพราะว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับหมอกนะครับ เอานะครับเดอะเชฟนะครับไปขี่หลังก็อดซิลล่าแล้วนะครับทางด้านเมกากอดซิลล่าต้องมาช่วยปล่อยลำแสงให้แบบนี้นะฮะ ยังไงครับโอ้โหเดอะเชฟนี่ไปต่อแยกับก็อดซิลล่าอยู่นะครับ และด้านนู้นครับด้านนู้นเหมือนคองจะจัดการเก็บสองนะฮะโอ้โห นี่นะฮะใช้ขวานนะครับจัดการสองเลยนะฮะเดอะไฮกับเดอะลิมนะครับโดนไปนะครับและแน่นอนนะครับอ้าวของของของใจเย็นหยุดขวานก่อนเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวนะฮะแม่เกือบได้สับพวกเดียวกันเองแล้วนะของเรานะครับ อ่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่านะครับแก๊งก็อดซิลล่านะครับ Legendary ก็ยังเก่งกว่านะครับเอาเอาเอา เดี๋ยวนะ ทะเลาะกันเองแล้ว นะครับโอ้เมื่อกี้นะครับเมกากอซิลล่าเนี่ยไปโดนคองนะครับ เบรกขวานไม่อยู่นะครับหยุดไม่ทันนะครับ กระโดดลอยมานะครับทำให้เมกากอซิลล่าเนี่ยหัวร้อนเล็กน้อยนะครับ เอาครับเดี๋ยวรอบนี้นะฮะลองส่งนะครับแก๊ง Morning Walk นะครับไปเจอกับตัวละครจาก Attack on Titan กันบ้างนี่นะฮะมีไททันสามแบบนะครับเอานะฮะเอ่อ Morning Walk มาเลยนะครับเตรียมตัวเลยนะฮะมาครับ Morning Walk มาแล้วนะครับโอ้โหนี่นะฮะมีเดอะลิมนะครับที่กล้ามใหญ่นะฮะไม่รู้ว่าแกอยากจะเปลี่ยนข้างไปเข้ากับเผ่าไททันหรือเปล่านะครับ และตอนนี้นะครับทางด้านเดอะเชฟนะครับพยายามปล่อยพลังอึชอึชอึชเข้าไปนะฮะแต่ดูเหมือนว่า โอ้แล้วไททันเกราะโดนไปก่อนแล้ว นะฮะทางด้านเดอะไฮพยายามวิ่งมาเฉือนวิ่งมาจ้วงบ้างนะครับ แต่ยังไงครับไททันไททันลิงนะฮะโดนไปแล้วนะครับและตอนนี้เหมือนจะเหลือแค่ ไททันหกสิบเมตรนะฮะ ยังไงครับหกสิบเมตรพยายามจะพ่นไฟอยู่ นะฮะพยายามจะ burn แต่ว่าเดอะไฮนะครับพยายามเข้าไปเฉาะแบบนี้นะครับโอ้โห ด้วยนิ้วที่ยาวแบบนี้นะครับทำให้นะฮะ ไททันหกสิบเมตรเนี่ยนะครับไม่สามารถต้านทานได้นะครับ โอ้โหนะ Morning Walk ยังอยู่ครบทั้งสามตัวเลยนะครับนี่ เอาละครับรอบนี้นะครับแก๊ง Morning Walk นะครับมาเจอกับแก๊ง Troll กันบ้างนะครับนี่นะครับแก๊ง Troll ครับป้ายนะครับ เอาครับ โอ้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แก๊ง Morning Walk หายไปสองแล้วนะครับ หายไปสองแล้วด้วยพลังของ Maw Incident นะครับ โอ้ยจบเร็วเหลือเกินนะครับ เฮ้ยแล้วเหมือนว่าทำไม Maw Incident ตัวมันยาวขึ้นด้วยหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะครับว่าเขาอัพ patch มาใหม่นะครับยิ่งกินยิ่งยาวขึ้นหรือเปล่าครับ เอ๊ะน้องๆช่วยดูหน่อยหรือว่าตัวเท่าเดิมนะครับ โอ้นี่นะฮะ Maw Incident นะฮะ เอาละครับโอ้โหเจอแก๊ง Troll เมื่อกี้นะครับจบเร็วไปหน่อยนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับลองไปเจอกับนี่ดูบ้างนะฮะเอ่อเยเกอร์ของเรานะครับยิปซีแดงเจอร์นะครับดาดาแดวดาดาแดว มาแล้วเอาจะหนี <laughs> จะหนีหรือเปล่านะครับเอายิปซีแดงเจอร์เราค้างค้างอย่าเพิ่งค้างครับไปโดนทางด้านเดอะเชฟสะกดจิตอยู่นะฮะโอ้ยยังไงครับเอาพยายามลอยขึ้นไปแล้วก็ต่อยไป นะโอ้ยนี่แล้วยิปซีแดงเจอร์เราปล่อยท่าไว้กันนะครับ ยังไงครับยิปซีแดงเจอร์เรานะฮะ ต่อยเข้าไปเหมือนกันใช้ดาบเอาเอาครับเอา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  โอ้ยเจอเดอะไฮจับกินไปนะครับยิปซีแดงเจอร์นะครับ ไม่ไหวนะครับโอ้โหนะสู้กับไคจูก็ไม่ค่อยจะรอดอยู่แล้วนะครับ มาเจอกับแก๊ง Morning Walk นี่ไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะนะครับพี่สมบอยนะครับอยากจะเอาแก๊ง Morning Walk เนี่ยไปสู้กับไคจูมากเลยนะครับแต่อยู่ดีๆนะครับเอ่อ mod ไคจูเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับพี่สมบอยก็งงเหมือนกันนะครับสงสัยเนี่ยคนทำ mod เขาไปแก้ไขอะไรอยู่แน่เลยนะครับเลยทำให้เราไม่สามารถเล่น mod ไคจูได้ตอนนี้นะครับ เอาละครับตัวละครที่จะยังมีให้สู้นั้นยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราตามดูกันต่อเลยนะครับรอบนี้นะครับเอ่อตัวสูงสูงใหญ่ๆแบบนี้นะครับลองเจอกับตัวที่สูงที่สุดใน Garry's Mod กันหน่อยนะฮะ Tree Head นะครับมาแล้วนะครับ เอาครับ Tree Head โอ้ยพี่สปอยโดนลูกหลงกันแล้วนะครับโอ้เจ้าเดอะไฮนี่มันกระทืบแรงจริงครับ Tree Head นะครับพยายามจะ อดทนต่อสู้แล้วเตะทางด้านเดินลิ้มหายไปก่อนหนึ่งครับเอาครับโอ้โห นี่ฮะคิดว่าตัวเองตัวใหญ่แล้วนะครับมาเจอกับ Tree Head นี่แกใหญ่กว่าจริงๆนะครับ และตอนนี้นะครับเดอะเชฟ ทำอะไรครับเดอะเชฟพยายามจะลอยขึ้นไป นะจกที่ไข่ <laughs> ของ Tree Head อยู่นะครับ อ่ะแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเดอะไฮครับก็พยายามจะต่อยช่วงล่างของ Tree Head อยู่นะครับ และ Tree Head เราเอาไงครับ เหมือนจะ บั๊กหรือเปล่านะ Tree Head ขยับเขยื้อนหน่อยครับ Tree Head ครับ โอ้นี่นะฮะ Tree Head เรานะครับโดนสแปมรัวๆไปแบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่ฮะ แกไม่ได้ ไม่ได้ออกอาวุธเลยนะครับสำหรับ Tree Head เรานะครับ อ้าว Tree Head ได้มีเตะบ้างโอ้นี่ครับเตะเดอะไฮตายแล้วนะครับ หลังจากโดน spam skill อยู่นานนะครับ กระเทิบไปอีกทีครับและแน่นอนครับสุดท้ายโอ้โห Tree Head นี่กว่าจะได้ออกอาวุธก็เกือบแย่เหมือนกันนะครับ โอ้ยนี่นะฮะเกือบตายนะครับ Tree Head เรา เอานะครับสู้กับตัวละครตัวใหญ่ๆมาเยอะแล้วนะครับรอบนี้นะครับลองเจอกับตัวละครตัวเล็กๆดูบ้างนะครับอ่ารอบนี้เอาใครดีนะฮะเอาบุรุษคนนี้ดีกว่าครับเป็นบุรุษที่หายจากช่องไปพักหนึ่งเหมือนกันนะครับบุรุษชุดทองนะครับโลโต มาแล้วนะครับโอ้โหวิ่งเร็วไปเลยนะครับคุณลุงครับช่วงนี้นะฮะอ้าวนะครับคุณลุงทำยังไงครับ คุณลุงจะทำยังไงครับโอ้ยคุณลุงชนไปสองแล้วนะครับ เหลืออีกแค่หนึ่งนะครับโอ้ยแล้วพี่สบอยโดนลูกหลงตลอดเลยนะครับ อ่าคุณลุงมาที่แล้วคุณลุงมาด้วยความรวดเร็วนะครับ โอ้ยพี่สบอยโดน <laughs> โดนรัวๆเลยครับอ้าวตอนนี้ดูเหมือนจะเหลือแค่เดินลิ้มคนเดียวนะครับที่ติดอยู่ด้านบนก็ลงมาเลยสิครับ เอาครับและคุณลุงนะครับนี่นะครับ โอ้โหทำการจัดการนะครับ เอ่อแก๊ง Morning Walk นะครับไปได้อย่าง เอ่อง่ายดายเลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณลุงเรานะครับโอ้โห แหมนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยค่าไฟขึ้นอีกแล้วนะครับคุณลุงครับ เอาครับเจอคุณลุงนี่ก็ว่ายากแล้วนะครับรอบนี้ครับเจอตัวละครที่แข็งกว่าคุณลุงขึ้นมาอีกนะครับชายหัวกลับนะครับชายกลับหัวนะครับมาเลยไปไหนแล้วโอ้ยจัดการไปหนึ่งแล้ว จัดการไปหนึ่งก่อนแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะฮะโดนอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยลืมปรับลืมปรับไอ้นี่นะครับ God Mode นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขาสู้กันอยู่ตรงไหนครับ เหมือนว่าทางด้านเดอะเชฟพยายามเอาตัวรอดอยู่นะฮะด้วยการ spam skill ใส่นู่นครับ นี่นะฮะ โอ้โหแต่ mod นี้นะควันเยอะจริงๆนะครับน้องๆครับ ดูไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับเรามาดูเดอะเชฟกันดีกว่านี่ครับเดอะเชฟพยายาม spam skill ใส่ชายกับหัวที่พยายามแวบไปแวบมานะฮะถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ เอานี่ครับติดขอดมุมอยู่นั้นแล้วนะครับ โอ้นะฮะกระเด็นอีกแล้วนะฮะ อ่ะตามไปดูกันอยู่ ตามไปดูกันต่อแล้วอยู่ไหนครับนี่ เอาละครับแล้วทางด้านชายกับหัวออกมาจากมุมได้นะครับเดอะเชฟก็โดนจัดการไปอีกหนึ่งนะครับ เอาครับโอ้โหชายกับหัวตอนนี้ติดมุมอยู่นะฮะติดมุมแบบนี้นะครับโบกไม้โบกมือเรียกเดอะลิมให้เข้ามา และเดอะลิมเข้ามารับกะลามะพร้าวไปหนึ่งอันนะฮะ ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชายกับหัวมันบักครับ เอาแล้วครับแล้วเดอะลิมได้ต่อยฟรีแบบนี้จับกินโอ้โห เดอะลิมครับ โอ้โห ใจเกเรนะครับ ปราบทางด้านชายหัวกลับได้นะครับโอ้โหเป็นคนแรกเลยหรือเปล่าครับเนี่ยเดอะลิมนะครับ โอ้โหมีเซอร์ไพรส์ให้เราได้เห็นนะครับในคลิปนี้นะครับ โอ้โห แม่นะฮะเมื่อกี้นะครับชายหัวกลับเนี่ยนะครับสงสัยนะครับไปติดไปติด bug อยู่ตรงมุมของ map นะครับทำให้นะฮะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วนะครับและสุดท้ายนะครับก็โดนเดินลิ้มใจเกเรของเรานะครับจัดการเขมือบเข้าไปได้นะครับโอ้โหนะถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของคลิปกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับและแน่นอนนะครับตัวละครเข้ามาใหม่แบบนี้นะครับก็ต้องนะฮะมาทำตามธรรมเนียมช่องสมบอยอย่างเช่นเคยนะครับอ่ะนะครับตัวแรกนะครับที่ต้องเจอนะครับก็คือ สุดยอดชลวันแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับ SCP หกแปดสอง นะครับมาแล้วไปเลยครับ มาแล้วนะครับหกแปดสองจะไปจัดการใครก่อนครับ โอโดนท่าปล่อยลูกอะไรดำๆมาใส่นะครับแต่หกแปดสองเราอดทน อ๋อครับพยายามจะเข้าไปงับเดอะเชฟคนแรกนะฮะเพราะว่า skill น่ารำคาญสุดนะครับแต่งับได้ไหม เอ้า โอ้ควันนัวไปหมดเลยครับ หาไม่เจอนะครับ หาหกแปดสองไม่เจอแล้วนะครับ โอ้โหยังอยู่ ยังอยู่นะครับจระเข้ผู้ทรหดอดทนของเรานะครับ มาครับ งับแล้วนะครับ แต่งับไม่ตายนะครับโอ้โหแล้วแกโดนเฟี้ยงลูกกะลามะพร้าวใส่รัวๆนะครับ เอาครับโอ้โหโดนกระทืบรัวเหมือนกัน แต่จัดการไปหนึ่งแล้วครับ หกแปดสองจัดการเดอะไฮไปก่อนนะฮะ เอาครับ พยายามจะงับต่อนะฮะงับเดอะเชฟไปต่อนะครับโอ้โหตัวที่ปล่อย skill น่ารำคาญที่สุดนะครับ และเดอะลิมเราก็ไม่ธรรมดานะครับมีท่าปล่อยไปตามแนวพื้นแบบนี้นะฮะ ถึงแม้จะช้าที่สุดนะครับโอ้โหนี่ครับแต่ต่อยดีนี่จระเข้เราก็ นะฮะลอยเป็นลูกกอล์ฟเลยนะฮะ และตามไปด้วยท่า ไหลไปตามพื้นแบบนี้ นะครับ ไปครับจระเข้ผู้ไม่ย่อท้อของเรานะครับ จะงับได้หรือเปล่าโดนอีกแล้วนะครับ โอ้แต่แกก็ไม่ตายนะครับสำหรับหกแปดสองเรานะฮะ นี่นะเขาเป็นจระเข้สายพันธุ์อมตะนะครับ เอาครับ โอ้ดูเหมือนจะงับไม่ได้นะครับพี่เคเรานะฮะ พยายามจะเข้าไปเข้าไปนะครับแต่ก็โดนนะฮะทางด้าน เอ่อเดอะลิมนะครับงัดออกมาตลอดเลยนะครับ อ่ะนะครับเท่ากับว่านะครับผู้เหลือรอดนะครับก็คือเดอะลิมนั่นเอง เอาละครับสุดท้ายแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับแก๊ง Morning Walk นะครับจะต้องมาทำการนะฮะสวัสดีนะครับ ผู้ใหญ่ประจำช่องของเรานะครับนั่นคือเทพ ares God of War นะครับ มาเลยนะครับลอยมาแล้วครับแต่ทางด้านเดอะเชฟไม่รอครับลอยขึ้นไปซัดกับเทพก่อนเลยนะครับเทพยังไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ อ่ะจับเลยครับเทพ <laughs> จับฉีก สามนะครับหายไปเลยนะครับทั้งสามนะครับ โอ้โหนะเทพเราไม่มีคำว่ารีรอนะครับแหมนะวันนี้ เทพงานยุ่งนะสงสัยต้องรีบไปทำงานต่อหรือเปล่านะครับเอ้าเทพครับขออีกทีนึงครับโอ้โหให้น้องๆได้ดูสกง skill หน่อยนะครับ เอาครับ ยังไงครับเทพครับ เทพเหยียบไหม จับอีกแล้วนะครับ โอ้เทพจับอีกแล้วนะฮะ โอ้โหแล้วฉีกจบเลยนะครับเทพครับ แหมนะพักนี้เล่นเอาง่ายครับท่านเทพ <laughs> ท่านเทพเราง่ายเลยนะฮะ โอ้นะครับ เอาละครับน้องๆครับแม่นะฮะก็เรียกได้ว่านะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิวนะครับตัวละครใหม่สามตัวนี้นะครับอย่างแก๊ง Morning Walk แบบนี้นะครับแม่ก็เรียกได้ว่านะครับเอ่อเข้ามาเนี่ยนะครับมีความเก่งกาจใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แต่ละตัวนะครับมีความสามารถที่โดดเด่นนะครับแตกต่างกันไปนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่ามีความเก่งกาจอยู่ในระดับที่เอ่อดีอันดับต้นๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆครับเอาละครับน้องๆครับและสำหรับคลิปแบบนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่สมบอยด้วยแล้วกันนะครับคนไหนที่ยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับอย่าลืมกดติดตามได้เลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงก่อนแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูช่องสมบอยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ